ก็มัน ก็คือในที่สุดแล้วเนี่ย ทางการท่าเองก็จะทำทุกอย่างให้มันเสมอภาคนะครับ เพื่อว่าให้มันการแข่งขันมันมี level playing field ที่มันดี นั่นคือเป็นสิ่งที่เราพอใจในวันนี้ ส่วนในด้านของรายละเอียดต่างๆนานาเนี่ย ทางการท่าเขาก็เดี๋ยวเขาจะเป็นคน present เองว่า จะออกมาเป็นแบบไหน ในรูปแบบไหนนะครับ แล้วก็ทางทางผู้อำนวยการคุณนายรุ่นก็จะเป็นคนตอบ
ประเด็นสำคัญที่คุยกันนี่คือเรื่องอะไรคะ
ไม่
ก็คือก็อย่างที่ผมพูดในที่สุดกลับกลับมาที่คำว่าเสมอภาคว่าในการที่เรา operate เนี่ยมันอยู่ในพื้นฐานเดียวกัน นะครับ จะเป็นในด้านของแพ็กเกจอะไรแล้วแต่ตรงจุดนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่ทางการท่าเขาเป็นคน offer มา แต่ว่าที่แน่ๆคือว่าเมื่อมันมีการแข่งขันมาแล้วมันต้องอยู่ในบรรอยู่บรรทัดฐานที่มัน เท่าเทียมกันไม่งั้นมันก็ทำทำธุรกิจไม่ได้
อืม
นั่นคือเป็นสิ่งที่เรามา confirm
ค่ะ
แล้วก็เขาจะให้เราทุกสายการบินใช่ไหมคะที่ห้าสายที่เราอยู่
ครับก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
ได้หมด
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นในเรื่องของการเสมอภาคนะครับ
อืม ค่ะ
เออ present เมื่อไหร่คะหมายถึงทอทอเขาจะบอกเรา
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกับการท่าใครเขากำลัง work details ทั้งหลาย
แต่น่าจะเริ่มเหมือนไทยแอร์เอเชียไหมคะเหมือนเขาจะมาตุลาตุลาเขาจะได้ส่วนลดอย่างค่าธรรมเนียมสามสิบเปอร์เซ็นต์
หลายอย่าง ก็คงทุกอย่างต้องเริ่มเวลาเดียวกันหมด คือทุกอย่างแพ็กเกจพวกนี้มันจะต้องเริ่มพร้อมกันหมด
อืม
อย่างนี้ถ้ามันมีแพ็กเกจอยู่แล้วทอทยังต้องคิดอะไรอีกอะคะถ้าเสมอภาคใช้อันเดียวกัน
อืม
มันไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวมันมันเสมอภาคคนละอย่างกัน มันมีเกี่ยวเรื่องน้ำท่วมอะไรด้วยที่เขามาช่วย
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ช่วยเรานะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นอันนี้ต้องเดี๋ยวต้องคุยกับการท่าเองนะเพราะว่ารายละเอียดตรงจุดนี้การท่าเขาจะเป็นคนตอบ
หมายถึงน้ำท่วมนี่เขาช่วยเราไปแล้วหรือยังหรือยังคะ
ช่วยบางส่วน แต่ว่ามันมีอีกหลายส่วนที่เขาเขาบอกว่า
เขาช่วยเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ก็คือในด้านของการที่เราไปใช้ค่าใช้จ่ายที่สุวรรณภูมิเนี่ยไม่ต่างกันกับดอนเมืองอะไรพวกนี้
อ๋อ
อันนั้นเป็นก๊อกแรกของเขาแต่
ค่ะ แล้วเดี๋ยวมีอันอื่นอะไรที่เราอยากให้เขาช่วยอีกอะคะ
เขาก็จะมีใช่ก็เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะมี offer มาเลย
อืม
แต่ที่แน่คือว่าในที่สุดแล้วมันให้มัน อยู่ใน basic เท่ากันหมด
อืม
ทุกคนจะได้ happy
อันนี้เราจะได้คำตอบเมื่อไหร่อะคะพี่
ก็เดี๋ยวเขาจะ work ออกมาให้ก็คงเร็วอ่ะ
อืม
เขากำลังไป work
ตอนนี้เท่าที่คุยวันนี้ก็คือถือว่าพอใจไหมหรือว่ายังมีปมไหนที่ยังติดใจกันอยู่
พอใจแล้วครับ ก็นี่เราให้พอใจแล้วในด้านของการเท่าเทียมนะครับ เมื่อวานก็เจอท่านรัฐมนตรีด้วย
ค่ะ
อืม
ก็ได้ support จากท่านด้วยเหมือนกันนะครับในด้าน
รัฐมนตรีว่าไงอะคะ
ก็เหมือนกันคือทุกอย่างมันต้องอยู่ใน level playing field คือเท่าเท่ากันหมด
ค่ะ
อืม
ถามในเรื่องการบริหารนิดนึงถ้าไทยแอร์เอเชียมาเหมือนว่าเราจะไม่ได้รับความสะดวกมากเท่าเดิมไหมจะมีปัญหาในการบริการเที่ยวบินขึ้นลงไหม
ไม่ไม่ควรจะนะฮะไม่ควรจะ คือจริงๆสนามบินดอนเมืองเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สามารถที่รองรับได้
ค่ะ
เยอะมาก
อืม
นะจริงๆแล้วเนี่ยมี สามสิบ ล้านคนสบายๆ
ค่ะ
ที่แอร์เอเชียมาเนี่ยก็กับเรารวมแล้วไปเสร็จก็มีประมาณสิบ สิบกว่าล้านคนเองก็ถือว่ายังยังโอเคนะครับ
อืม
ถือว่ายังโอเคทีเดียว
มันจะเกิดการแข่งขันอย่างผู้โดยสารอะไรอย่างนี้เรากังวล
ไอ้การแข่งขันนี่มันเป็นปกติอยู่แล้ว จะเป็นสนามบินไหนมันก็การแข่งขันกันนะธุรกิจแบบนี้มันมันมันต้องมีการแข่งขันกันอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้เราเรารับได้อยู่แล้วการแข่งขัน
แล้วที่เราประเมินมันจะทำให้เราได้รับผลกระทบลูกค้าลดลงเยอะหรือเปล่า
มันไม่ควรจะลดลงมันอาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไป เพราะว่า มันสามารถจะยิ่งมีสายการบินเยอะคนก็ยิ่งมาเยอะ
อืม
ก็มีทางเลือกเยอะเหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่ว่าสายการบินไหนเขาจะแข่งขันกันยังไง ที่จะดึงผู้โดยสารมาใช้บริการของเขาใช่ไหม
อืม
แต่ที่ที่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีมากขึ้นกว่านั้นก็คือว่าสนามบินดอนเมืองก็เปิดเป็น full airport คือหมายความเป็น international ด้วยนั่นหมายความว่าในอนาคตมันก็มีสิทธิ์ที่จะการเปิด
ค่ะ
international เหมือนกันสำหรับนกแอร์ด้วยเหมือนกัน
อืม
ก็นี่เป็นอนาคตเหมือนกัน
ค่ะ
ต้องดูกัน
ปีนี้เรานกแอร์เราคาดว่าจะมีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่อะคะ
ผู้โดยสารนกแอร์ก็เยอะไปอยู่แล้วประมาณปีนี้ประมาณสิบเกือบห้าล้านละห้าหกล้านละประมาณนี้เพราะว่าเครื่องบินเข้ามาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เครื่องบินเข้ามาเยอะ อีกสิบลำกำลังจะเข้ามา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในตรงจุดนี้เองนี่ของสำหรับสายการบินนกแอร์นี้เราไม่ได้มีผลกระทบ
อืม
จริงๆแล้วไม่ได้คิดว่าจะมีผลกระทบมากจากที่แอร์เอเชียเข้ามา
อืม
ค่ะ
เออปีนี้เหรอคะเข้ามาสิบลำเนี่ยค่ะภายในปีนี้เลยค่ะ
เนี่ยกำลังเข้านี่กำลังเข้ามาแล้วก็ก็นี่เจ็ดสามเจ็ดเช่าจากเจ็ดสามเจ็ดแปดร้อยหมดเลย
อันนี้ซื้อหรือเช่านะคะ
เจ็ดลำ
เจ็ดสามเจ็ด
นี่กำลังเข้ามาแล้วทยอยเข้ามาอยู่เดือนหน้าก็มีอีกลำเข้ามาละ
เจ็ดแปดร้อย
ตอนนี้เขาเข้ามาสี่ห้าลำละ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มขึ้นมา
แต่สิ้นปีก็คือสิบลำและรวมทำให้ทั้งฝูงเรามีเท่าไหร่อะคะ
ใช่ ก็มีประมาณสิบ สิบเจ็ดลำประมาณ
สิบเจ็ดลำ
รวมสิบเจ็ดลำเอ๊ะอย่างปีนี้เราคาดห้าถึงหกล้านนะปีที่แล้วเราเท่าไหร่นะคะ
ก็เกือบห้าล้านแล้วนะปีที่แล้วจริงๆแล้วสี่ล้านกว่าแต่ว่าเราไปเจอช่วงของน้ำท่วมไง
อืม
ที่มันต้องลดลงมาเพราะว่าเครื่องบินมันต้องถูกตัดออกการใช้เยอะ
ค่ะ
มันก็เลยมีเอฟเฟกต์นิดหน่อย แต่ปีนี้น่าจะโอเค
มันมีกี่เรื่อง
ปีนี้ต้นทุนเราเป็นยังไงบ้างอะคะ
ต้นทุนเราโอเคจ้ะ
น้ำมันก็ดีขึ้นเหรอ
น้ำมันก็ราคาก็ลดลดลงอย่างต่อเนื่อง ในด้านของกำไรเราก็กำไรมาตั้งแต่ตั้งแต่เรากลับมาจากสุวรรณภูมิมาเนี่ยเราก็มีกำไรต่อเนื่องมา สี่ห้า เดือนเนี่ยที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้ได้
ย้อน ย้อนกลับไปเรื่องเรื่องที่ขอความช่วยเหลือกันนิดนึงค่ะว่ามันมีอะไรแล้วที่ทอทช่วยไปแล้วเรื่องน้ำท่วมแล้วก็ยังเหลืออะไร
ก็ในด้านของค่าใช้จ่ายตอนแรกก็ค่าใช้จ่ายที่เราไปใช้สุวรรณภูมิเนี่ยก็แน่นอนก็ได้ราคาเดียวกับดอนเมืองในด้านหลายๆอย่าง
อืมจริงนะ
ตรงจุดนั้นแต่ที่จะเป็นก๊อกสองมาที่เขาจะช่วยเขาก็ต้องการช่วยช่วยอยู่แล้ว
ค่ะ
ทางทางการท่าเขาคุยตั้งแต่ต้นแล้วเขาจะช่วยเรา
อืมช่วยอะไรคะ
ก็ในด้านของค่าใช้จ่ายต่างๆนะที่ support สิ่งที่เราต้องเสียเสีย
อืม
opportunity loss ไปจากที่เรา move ไปสุวรรณภูมิเนี่ยก็เจอปัญหาหลักเหมือนกันหลายอย่างเลยเพราะว่าเครื่องบินจอดที่สนามบินก็ไม่ได้เพราะว่าหลุมไม่พอเราไปจอดข้างนอกมันก็เป็น cost อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามจะ
อืม
compensate
เรามีข้อเสนออะไรให้ทอทบ้างไหมคะที่ให้อยากให้เราช่วยเราเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ
ยังจ้ะตอนนี้ให้ทุกอย่างมัน basic ให้มัน element มันโอเคก็พอใจละไม่ต้องการอะไรมากกว่านั้นพี่ทุกอย่าง based on fairness หมด